สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเรามาพูดคุย กันในเรื่องของคุณสมบัติของรองนายกเทศมนตรีหรือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ก็ตามนะครับ เป็นประเด็น ข้อหารือว่าคุณสมบัติของรองนายก ของนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะต้องเหมือนกับคุณสมบัติของท่านนายกด้วยหรือไม่ อ่าแล้ว กรณีคุณสมบัติเนี่ย เขาเริ่มนับตั้งแต่เมื่อใดว่าคุณสมบัติ เหมือนกับนายกเทศมนตรีและสามารถที่จะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับตรงนี้นะครับก็มีหนังสือ อ ตอบข้อหารือหรือวางแนวทางปฏิบัติในการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ เป็นหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่วหนึ่งสี่สามหนึ่งลงวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแนวทางปฏิบัติการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของรองนายกเทศมนตรี นะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับแจ้งจากเทศบาลหลายแห่ง ในการขอความอนุเคราะห์ตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของรองนายกเทศมนตรีนะครับว่าเป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา ห้าสิบ วงเล็บ สิบสาม วงเล็บ สิบเก้า วงเล็บ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือไม่อย่างไร ตรงนี้นะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งว่า แนวทางปฏิบัตินะครับได้ได้แจ้งแนวทางปฏิบัติในการตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของรองนายกเทศมนตรีดังนี้ นะตรงนี้นะครับ แนวทางปฏิบัตินะครับที่จะตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของรองนายกเทศมนตรี หรือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็แล้วแต่นะครับหนึ่งก็คือ การที่จะกำหนดคุณสมบัตินะครับการกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของรองนายกเทศมนตรีตามมาตรา สี่สิบแปด นวะ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย ได้บัญญัติให้รองนายกเทศมนตรีเนี่ยต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบแปด เบญจ เว้นแต่การนับอายุและการนับระยะเวลาของคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามอย่างอื่นให้นับถึงวันแต่งตั้ง อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ คุณสมบัติเหมือนกับ นายกเลยนะครับแต่ว่า คุณสมบัติเนี่ย มีคุณสมบัติที่จะได้รับการแต่งตั้งหรือไม่เนี่ยเขาให้นับตั้งแต่เมื่อใด ก็คือให้นับตั้งแต่วันที่แต่งตั้งอ่าวันนั้นออกคำสั่งแต่งตั้งรองนายกเนี่ยเขามีคุณสมบัติ ที่จะเป็นรองนายกหรือไม่นะครับโดยคุณสมบัติก็จะเหมือนกับนายกเทศมนตรี นะครับอ่ะตรงนี้ ก็คือเป็นกรณีที่ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยจะต้องตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตนเองตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกำหนด นะเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะตรวจสอบผู้ที่จะรับรองคุณสมบัติว่ามีคุณสมบัติที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกหรือไม่ก็คือตัวบุคคลนั้นเองนะครับผู้ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติและก็รับรองตนเองนะครับ ว่ามีคุณสมบัติที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลหรืออบต.นั้นซึ่ง ซึ่งแตกต่างจากการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแตกต่างกันก็คือ การสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเขากำหนดให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ตรวจสอบว่า ผู้นั้นมี สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือไม่เมื่อเห็นว่าถูกต้องและผู้นั้นมีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งก็ให้ประกาศรายชื่อผู้สมัครในเจ็ดวันนับแต่วันที่ปิดรับสมัครตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติเลือกการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ คุณสมบัติสรุปในข้อที่หนึ่งก่อนนะครับคุณสมบัติของรองนายกเทศมนตรี หรือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็คือต้องมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับ ท่านนายกนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ย ตัวคุณสมบัติต้อง สามารถที่จะได้รับการแต่งตั้งเนี่ยเขานับตั้งแต่วันที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นต้นไปว่าคุณสมบัติ ครบถ้วน นะครับไม่ได้ดูก่อนหน้านั้นอาจจะคุณสมบัติไม่ครบเช่นอายุยังไม่ถึง ไม่ได้ดูก่อนหน้านั้นดูณวันแต่งตั้งว่าคุณสมบัติได้ไหมเช่นอายุได้วุฒิการศึกษาได้เป็นต้นนะครับนะนับตั้งแต่วันที่แต่งตั้ง นะครับทีนี้ประเด็นต่อมาคือว่าแล้ว การตรวจสอบล่ะตรวจสอบอย่างไร กฎหมายกำหนดให้ผู้ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยต้องตรวจสอบและรับรองตนเอง ว่ามีคุณสมบัติ ที่จะดำรงตำแหน่งได้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะไม่เหมือนจากไม่เหมือนกับการสมัครเป็นสมาชิกรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งเขากำหนดให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งเป็นคนตรวจสอบ อ่าตรงนี้นะครับจะแตกต่างกันเขาตรวจสอบรับรองตนเองว่าเป็นได้ นะครับส่วนจะเป็นไม่ได้ถ้ามีคนร้องก็ต้องไปตรวจสอบนะครับว่าขาดคุณสมบัติอย่างไรแต่กฎหมายให้เขาเป็นคนรับรองตนเองนะครับต่อมาในข้อที่สอง สำหรับการตรวจสอบลักษณะต้องห้ามตามมาตรา ห้าสิบ นะครับมาตรา ห้าสิบ เนี่ยเป็นคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกสภาหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ อ่าตรงนี้ตามวงเล็บ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น กรณีการรับสมัครเลือกตั้ง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบเขารับรอง คุณสมบัติตัวเองนะครับ แต่ถ้าเป็นการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกผู้บริหารเนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งเป็นคนดำเนินการตรวจสอบนะครับก็จะแตกต่างกันและคุณสมบัติก็ต้องเหมือนกับรองนายกก็ต้องเหมือนกับท่านนายกนะครับ